ต้ารู้ไหมว่ามาเรียนรู้เรื่องเงินได้เงินด้วยมีที่ไหน
จริงไหมเหรอครับมีเหรอครับ
มีสิ
มันยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็แค่มาเรียนรู้เรื่องการเงินในบริษัทประกันเขาก็จะมีโรงเรียนสอน
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บริษัทประกันก็คือเป็นที่ปรึกษาทางการเงินอยู่แล้ว
ใช่ ก็จะแข่งขันกันสูงในในเรื่องการเติมความรู้ให้กับการเงินเพื่อไปวางแผนให้กับการเงินให้กับคนบุคคลภายนอก
อืม อ๋ออ้าวพี่เรื่องนี้ถ้าเกิดคนเขาดูจาก YouTube ดูจากคลิปเองก็ได้นี่ไม่เห็นต้องมาทำแบบนี้เลยมันต่างกันยังไงอะพี่
ก็มันไม่มีต้นสังกัดไงมันจะไปหาเงินได้จากตรงไหน
อ๋อเหมือนมีโค้ชมีครูมีตัวอย่างถูกไหม
เออ ใช่ ใช่ค่ะมีคนรับรองไงว่าเออเรียนรู้จากที่นี่แล้วเรามีอ่าอะไรให้ไปเรียนรู้มีหลักสูตรให้มีใบให้มีทุกอย่างให้หมด
อ๋อ อ่ามีหลักสูตร อ่า อ๋อมีคน test ให้เราว่าเราเนี่ยรู้จริงหรือเปล่าเข้าใจถูกหรือเปล่าจากคนที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าเรานั่นเอง
ใช่ ใช่ แน่นอน
แล้วมันได้เงินยังไงอะพี่
นี่ อ้าวก็ถ้าเกิดเขามีความรู้เรื่องเงินแน่นแล้วเขาอาจจะบอกว่าผมสมัครเป็นพนักงานบริษัทนี้ได้ไหม
อ่าวางแผนการเงินให้ตัวเอง
อ่าวางแผนให้ตัวเอง
ก็คือเป็นตัวแทนให้ตัวเองนั่นแหละ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็แล้วก็ได้เงินถูกไหมพี่
อืม ถูกต้อง
อ๋อได้ความรู้ด้วย
ได้
ได้เงินด้วย
ใช่
อ๋อ
ได้ทุกอย่าง
อ่าอ่าอ่าแล้วถ้าเกิดแบบเขาบอกว่าต้องมาเป็นตัวแทนแล้วต้องรักษายอดไหมอะพี่
แล้วแต่ ก็ก็ไปคุยอีก step หนึ่งเนาะอ่าใช่ใช่อีกขั้นหนึ่งก็ว่ากันไปเอาเอาเป็นว่าวันนี้คุณได้ความรู้เรื่องเงินแล้วคุณจะมาต่อยอดยังไงเรามี
อ่าอีก step หนึ่งอีกขั้นหนึ่งค่อยว่ากันไป อ่า อ่า
ครูที่จะมาสอนเราอีก
เข้าใจก็คือได้รายได้งวดของงวดแรกไปแล้วแหละถูกไหมอ่ะต่อไปค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ลำดับ ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ว่ายังไงแล้วคุณก็ได้ก็ไม่มีอะไรเสีย
ถูกอันนี้มันเป็นความรู้พื้นฐานของคนอยู่แล้ว
ครับ
ว่าต้องมีความรู้เรื่องเงิน ความรู้ที่ไหนล่ะจะเป็นความรู้เรื่องเงินแล้วได้เงินด้วยอ่ะ
อืม เออจริงด้วยนะพี่นะเห็นด้วย
อืม ส่วนใหญ่ ใช่เห็นด้วยมากๆแหละโอ้โห
โอเคครับพี่โอเคครับผมอ่ะ
เออเออ
คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้ได้ดูคลิปนี้นะครับผมมีความรู้เรื่องเงินแล้วก็เรียนรู้เรื่องเงินแล้วก็ได้เงินไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ